ครับ สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ ได้มาพบกันอีกครั้งกับช่องพานโดม นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องพานโดม วันนี้ ผมอยู่ที่ร้าน เราปั่น นะครับ ซึ่ง มากับคู่ใจนะครับ คือตัวนี้ หน้าไม้ พี หนึ่ง นะครับ หน้าไม้ พี หนึ่ง ตัวนี้นะครับสำหรับผมนะครับ หลายๆคน จะใช้ศูนย์แบบ ตรงนะครับ การปรับศูนย์นะครับ ข้างขวา จะปรับศูนย์ขึ้นศูนย์ลงนะครับ นะครับศูนย์ ศูนย์ขึ้นนะครับ ศูนย์ขึ้น ศูนย์สูงศูนย์ต่ำนะครับ นี่ศูนย์ต่ำครับ นี่ศูนย์สูง โอเค ทีนี้ จะมาทดสอบดูว่าณ ศูนย์สูงเนี่ย วิธีการเล็งเนี่ย ต้องนำศูนย์หลังเนี่ย ให้พอดี กับศูนย์บน ใช่ไหม ศูนย์สูงนะ สำหรับผม นะครับนี่คือศูนย์หลัง ศูนย์หน้า ก็คือตอนนี้เล่นศูนย์บนอยู่ แล้ว มาดูศูนย์ล่างกัน ศูนย์ล่าง นะครับศูนย์ล่าง ก็จะ ศูนย์ล่างก็จะ เล็ง ศูนย์ เรื่องแสง ข้างหน้า ข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็ นี่คือ มาตรฐานของมัน ต่อไป ผ่าน การมาตรฐานแล้ว
เราก็จะ
นี่คือมาตรฐานของ ศูนย์เล็ง นะครับ
เราก็เลือกเกมที่ต้องการ
ข้างซ้าย
เข้าไปเลย
จะปรับ เลซ้ายไล่ขวา
เราเตรียมมาวาง
นะครับ
แต่เราจะแบ่งเป็นขั้นๆนะคะจะไม่วางทีเดียว จับ
ก็จะปรับซ้ายปรับขวานะครับ
เราจะขยับเวลาที่เกมมันเล่นนะคะแล้วก็ปรับเวลา
ก็ปรับหาเอา ข้างหน้าข้างหลังนะ
โดยเราจะทำแบบนี้ทีละช่องนะคะ
ต่อไปก็
เราจะเลย แล้วก็ทำช่องต่อไปเรื่อยๆเลย ใส่ข้อความใส่ สวัสดีค่ะ
ข้างซ้ายนะครับ
ค่ะก็คือ
เวลาเราหมุนกลับหลังนะ มันก็จะขยับมาข้างซ้าย
เสร็จแล้วค่ะมา
พอเราหมุนไปข้างหน้านะครับ มันจะขยับไปข้างขวาเนาะ
ใส่ข้อความ
ต่อไปศูนย์เล็งเนี่ย
ประมาณนี้กันค่ะ
อืม
ไม้เลือกเป็นคลิปนี้นะคะ
การเล็ง
เมื่อเลือกวิดีโอเสร็จแล้วกดเพิ่ม
นะครับ การจัดศูนย์พอดี
แล้วเราก็จะมาคลิปวิดีโอกันคร่าวๆ
ศูนย์หลังศูนย์หน้านะครับ
นะคะ อยากขยายนะคะที่ตรงที่ลูกศรชี้แล้วกดเคค่ะ
ตรงกึ่งกลางศูนย์หลัง แล้วชี้ไปที่เป้า การเล็งแบบนี้นะครับ
ค่ะตรงนี้ค่ะเราจะมาใส่คำใส่ข้อความกันนะคะ
จะทดสอบ ว่า
วิธีการก็ง่ายมากๆให้เลือกคำว่าข้อความที่เป็นตัวทีค่ะ
สำหรับตัวผมเอง
เสร็จแล้วค่ะเลือกคำว่าคำบรรยายอั
จะได้ศูนย์หรือไม่ นะครับ ลูกดอก นะครับ นี่คือศูนย์สูง นะครับ จะยิงลูกเดียว ศูนย์บนลูกหนึ่งศูนย์ล่างลูกหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ต่อไป ศูนย์บนยิงแล้วต่อไปปรับศูนย์ล่างครับ นี่ศูนย์ล่างนะ ศูนย์ล่างแล้วเราก็จะมาเล็งศูนย์ล่างกัน วิธีที่ยิงที่ถูก วิธีและ นำมาซึ่งความแม่น
ค่ะเลือกภาษา
นะครับ
เลือก
นำมาซึ่งความแม่นยำก็คือ
เลือกภาษาไทย
ช่วงเว้าเนี่ยครับ ช่วงหาง นะครับเอาแนบแก้มไปเลยนะครับ มันจะได้ศูนย์พอดีนะ นั่นแหละนะครับ โอเคมาลองกันอีกครั้ง นะครับ เปิดห้ามไกล นะครับก็จะประมาณนี้ นี่คือ ศูนย์ต่ำ นะครับ อ่ะ แล้ว บางคน ที่จับแบบนี้
การบรรยายอัตโนมัติ
มัน work จริงหรือไม่
ก็กดคำว่า
จริงๆมันเล็งได้ยิงได้นะครับแต่ว่าสำหรับแบบนี้ก็จะ
ก็รอเขาสร้าง
ต้องคนเป็นคนที่นิ่งพอนะ
ครู่หนึ่ง
เนาะ อย่างที่ว่าเนาะ
โอเคค่ะความบรรยายก็มาแล้ว
สำหรับการรีวิว หน้าไม้ พี หนึ่ง นะครับ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตัวนี้ผมจะติดเป็น ตัวจับรอก นะครับ ตัวจับรอก ยิงปลา นะครับ ก็ เลื่อนเข้าปุ๊บ จับรอกแล้วก็ปิด นี่ครับ พอเวลา ถอดรอกนะครับก็เปิดเหมือนเดิม แล้วก็ ดึงออกมานะครับ แล้วก็เก็บนะครับ โอเคนะครับสำหรับการรีวิวหน้าไม้ พี หนึ่ง นะครับ ก็จะมี เพียงเท่านี้ สำหรับใครนะครับที่ชอบ คลิปแบบนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะ ให้ ทำคลิปต่อไป สำหรับ คลิปเรื่องหน้าไม้ จะมีอะไรต่อก็ รอติดตาม อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะ นะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ